สวัสดีครับแล้วก็ LYKN ครับ
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ
สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับ นี่ไง
อิ่มเอมทีเดียวเชียว
ครับผม คือบอกเลย Energy เราจะมาเบาไม่ได้ เพราะนี่คือ Impact Arena เมืองทองธานี
ใช่แล้ว
ธานี
ธานี
Impact Arena เมืองทองธานีครั้งแรกของพวกเรา LYKN นั่นเองนี่
ใช่ครับ ใช่ ไม่ใช่อิมแพคเมืองทองอารีนาไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่นะครับ
คุณมองผมทำไมกันครับ
ผมมองเฉยๆคุณ
อ่ะเริ่มเลยเหรอ เพิ่งเริ่มนะเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
เริ่มนะ ครับผมก็
ไอ้ก่อนอื่นคือเราอยากเอ่อ welcome ทุกคนดีกว่าครับ เข้าสู่ Dusk and Dawn คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับผมก็
ครับ
อ่า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับผม
ถูกต้องทั้งคนใน Impact Arena แล้วคนที่ดู Live Streaming อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ใช่
อ่า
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 นี่
ช่วยสุดๆครับผม
ผมข้าง
ครับก็นี่เป็นวันที่สองแล้วนะครับสำหรับ Dusk and Dawn Concert
ครับผม
บอกได้เลยว่าพวกเราเนี่ยตื่นเต้นไม่หายเลยฮะ เสียดายมากเลยที่ โอ้โห วันสุดท้ายแล้วด้วย
อ่า
อยากจะมาแชร์ energy ดีๆ กับทุกคนในนี้ตลอด 3-4 ชั่วโมงเลยได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ
โอ้เสียงแค่นี้ไม่มีแรงเลยอ่ะ
ไม่ไม่ด้วยความที่แบบว่าวันนี้วันที่สองอะไรอย่างเงี้ยวันที่สองเนี่ยคือทุกคนกลับบ้านไปเนี่ยผมอ่ะสมมติแบบมีคนทำงานอะไรเงี้ยกลับบ้านไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มาคอนเสิร์ตครั้งที่สองแล้วแบบว่าทุกคนกรี๊ดให้สุดเสียงได้ไหมครับ
ครับวันที่สอง อืม
เอาแบบคอแตกเลย
ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้ลาหยุดงานไปเลยนะครับ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้ทำไมอ่ะ
บางคนไม่ได้
จะได้พักเสียง
แต่ถ้าแต่แต่อยากให้มีคำถามแบบว่าบอสถามว่าเอ้ยเสียงไปทำอะไรมา มันแหบจังเลยอะอะไรเงี้ย
อ๋อไป
ก็ตอบไปเลยว่า
ไป LYKN มา ไปหาไปหา LYKN มาเนี่ย
ไม่แต่ว่าผมชอบมากเวลาแบบแฟนคลับมาอีเวนต์อะไรเงี้ย
ครับผม
พี่วิลเลียมคะหนูลาเรียนมาค่ะอะไรเงี้ยลาเรียนมาอะไรเงี้ย
แล้วคุณตอบว่าอะไร
อะไรนะ
คุณตอบว่าอะไร
ลาออกมาเลยค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับยังสนับสนุนให้เรียนเหมือนเดิม
โถเอ้ยมัน
ไม่แต่ผม
เอาเอาเป็นว่าฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลเนาะทุกคน
ครับผม
อ่าโตๆกันแล้ว
ไม่แต่ผมอยากบอกก่อนว่า ชื่อคอนเสิร์ตเราเนี่ยก็เป็นชื่ออัลบั้มด้วยเหมือนกัน
อ่
อ่า
เก่งมากพี่
า
ทุกทุกคนรู้หรือเปล่าครับ
นัท
เอาแกล้งไม่รู้ก็ได้แกล้งแกล้งไม่รู้เลยก็ได้
อ๋อเพราะคุณจะบอกความหมายเผื่อแบบว่าจะได้อินคอนเสิร์ตมากขึ้น
ไม่คือ จะบอกไงว่าอัลบั้มเราก็ชื่อ
ครับ
Dusk and Dawn เหมือนกันไหนใครมีอัลบั้มของพวกเราไหมครับผม
ครับครับ
โอ้เยอะมากเยอะมาก
มากมีกันเยอะ เนี่ยชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบอัลบั้มเหรอครับ ไม่
เออ
ไปต่อเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยว
ไม่เขินอะไรยืนกลางเลยยืนกลางเลยยืนกลางเลย
กลางเลย ยืนกลางเลยคุณยืนกลางเลยโอ้โห
อ่ะก็ผมขอพูดหน่อยละกันสำหรับอัลบั้มนะครับ คือรู้แล้วว่าทุกคนชอบนัดแต่ว่าตัวอัลบั้มของเราเนี่ยคือ DUST เนี่ยมันคือแบบความเท่
ครับ
ส่วน DAWN เนี่ยคือความความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
อ่า
ทุกคนก็จะได้เห็นเราในทั้งสองมุมมองอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
DUST เท่หรือว่า DAWN น่ารักนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับผม อะไรฮะ
อย่าสนใจเลยครับเมื่อกี้ผมไม่ไม่อยากเห็นเหมือนกัน
ไม่มีอะไร
อ่าใช่ก็ซึ่งแปลว่าทุกคนจะเห็นแบบทุกมุมแน่นอนครับ ไม่ว่าจะแบบเป็นแนว dark แนวสว่างไสวอะไรอย่างงี้ก็เห็นได้หมดเลยครับ
ครับ งั้นเรามาเช็คกันหน่อยไหมว่า Like You ทีมไหนเนี่ยแบบจะส่งเสียงดังมากกว่ากัน
อ่า
คืออย่างเวลาเราไปเจอทุกคนเนี่ย ทุกคนก็จะ feel ว่า เฮ้ย
เฮ้ย
ตาวิลเลียมอุ้ยบอกแบกจังเลยอ่ะติดโบติดโบหน่อย อ่า เป็นฝั่งแฟนคลับไง
อ่า แล้วก็มีฝั่งแบบพี่จักรพี่จักร
อุ้ย
พี่จักรพี่
จากวิลเลียมยามองหนูเขินนี่ใช่ไหมเราก็แบบอยากมาเช็คหน่อยว่าแบบประชากรฝั่ง
ได้
DUST หรือฝั่ง DAWN แบบ
ครับ เยอะกว่ากัน
อ่ะอยากเอาเสียงแล้วแหละ แต่ผมว่ายืนตรงนี้มันแบบได้รับแค่ข้างหน้าไงอยากได้รับแบบกึ่งกึ่งสามร้อยหกสิบขอไป
อ่า
mini stage ได้ไหม
ต้อง
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
นี่ทุกคนอยากให้ไปด้วย
ไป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 
สวัสดีครับทุกท่าน
อุ้ย
พอมาแล้วก็ได้เห็นทุกคนชัดขึ้นนะครับตรงนี้ พอเมื่อกี้เต้นหน้ามืดไปหน่อยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> ยอกยอกยอกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นัดชุดมี อืม
ชื่อนัทเหรอ
เสียงเสียงปืนน่ารักมาก.